ครับเช้าครับ ช่วงนี้ก็มะขามเทศ ติดดอกออกผลก็จะมีเช้าๆจะมี <coughs> พวก ตะกัดพวกอะไรพวกผึ้งพวกแตนต่อเนาะ มาหาดูดน้ำเลี้ยงน้ำหวาน นะครับของมะขามเทศ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ควรฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะว่ามันจะได้มาผสมเกสรเนี่ยเกสร ครับ เพราะนั้นก็ ก็ไม่ควรฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ หลายๆสวนก็บางฟักบางคนได้กิน ได้กินฟักแล้วนะครับ อยู่ในเฟซในไลน์เต็มเลยครับ ปั่นเองอำเภอโนนสูงโคราชบ้านนี้ครับวันนี้สิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ดครับ ครับมีผึ้ง ก็ช่วยผสมเกสรอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควร ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ สำคัญ นะครับ ผมไม่เคยฉีดอะไรเลย แต่ฉีดน้ำปุ๋ยน้ำอะไรเอาไว้กินเฉยๆอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับ ต้องการผลผลิตนะครับแต่เอาสุขภาพ เป็นตัวตั้งนะครับ ก็ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็มาเดินดูมีก็ไม่กี่ต้นครับ สิบกว่าต้นนะครับ ครับสวนแม่โจ้ห้าหนึ่งโคราชครับเช้านี้ก็มา รดน้ำ ขามเทศนะครับกำลังออกดอกก็จะได้ ไปเลี้ยงไปเลี้ยงดอก เงินดอกจะร่วงนะครับ มีแมลงก็ดูแลรักษาไม่ให้มัน ต้องให้ให้เอาไว้ให้ ให้ <coughs> มันผสมพันธุ์ ระหว่างเกสรตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ฉีดมดมันก็จะ ฟักน้อยนะ โอเคครับแต่โดยส่วนใหญ่ละ มันก็จะผสมกันเอง ได้ได้ดีระดับหนึ่งนะครับมะขามเทศ ไม่ต้องกังวล ครับโชคดีไม่ตั้งใจครับผลสูงของเราเองครับวันที่สิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ดครับ ครับมะขามเทศ ยังงามปีนี้งาม